มาแล้วครับคลิปงานประจำของคนทำสวนครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวครับสำหรับชาวสวนยาง เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นอะไรบอกได้เลยว่าน่ากลัว สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ ผมเดินทางเข้ามาครับ ช่วงนี้ฝนตก นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดู สิ่งที่ บอกว่าน่ากลัว นะครับ เจ้าสวนนะฮะเจ้าสวนยาง เจอสิ่งนี้ก็ไปครับบอกได้เลยว่าน่ากลัวครับ เดี๋ยวเป็นอะไรนะฮะ แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าเกี่ยวกับ ต้นยางสวนยาง นะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะผมว่า และเดี๋ยวไปดูไปทำความรู้จักกับสิ่งที่มันทำร้ายต้นยางของเรา นะครับ แต่ตอนนี้ ดื่มกาแฟเพื่อความกระปรี้กระเปร่าก่อนครับ นี่คืออีกหนึ่งอย่างของความน่ากลัว ที่ผมบอก สิ่งนี้ เมื่อเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะลุกลาม อ่ะมาดูครับ จากการสันนิษฐานหรือเข้ามาดูอย่างผิวเผิน ก็เห็นต้นเหตุแล้วครับว่าเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูครับ นี่ครับ สิ่งนี้ นี่คือเชื้อราครับ นะครับ เป็นรา น้ำตาล นะฮะ มีชื่อเรียก ทางภาษาอังกฤษ ว่าอย่างไร อันนี้ต้องขออภัยครับ เพราะไม่ชำนาญ <laughs> แต่ครับนี่ เป็นรา รากเน่าชนิดหนึ่ง ครับ ที่เรียกว่า ถ้าเรียกกันแบบบ้านๆก็เรียก ราน้ำตาลครับ นะฮะ นี่คือ ส่วนที่เป็น ที่เขา รวมตัวกัน นะฮะ ราชนิดนี้ ทำให้ต้นยางผุครับ แล้วก็ โค่น ล้มลงมานะครับ ซึ่งเป็นอันตรายครับ เพราะอีกหน่อยก็จะขยายวงกว้างไป เจ้าสปอร์ ของเชื้อรานี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนดอกเห็ด ก็จะปลิวลอยไป เกาะติดตรงไหน ฮะ ที่เหมาะสม ฮะโดยเฉพาะที่ บริเวณโคนของต้นยางนะครับ ก็จะทำความเสียหายให้กับต้นยาง ได้อย่าง แบบที่ชนิดว่า น่าหวาดกลัวเลยทีเดียวครับ ถ้าจะเอากันในเชิง ลึกๆในทางวิชาการนะฮะก็ต้องใช้ สารเคมีนะครับ แต่ส่วนต้นนี้ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ อาคารบ้อง นะฮะบ้องเป็นท่อนๆ ขุดหลุมบริเวณที่เป็นโคนนะฮะที่ผุอยู่ ขุดให้ลึกพอประมาณนะฮะ แล้วก็จุดไฟเผาครับ ส่วนที่เป็นบริเวณ รอบข้างก็ขุด นะฮะให้ลึกประมาณสัก ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็สักประมาณ ห้าสิบห้าสิบเซนติเมตร แล้วก็โรยปูนขาวจั่วไว้ ในระหว่างต้นอื่นอีกนะครับ เพื่อไม่ให้ เชื้อราที่อยู่ใต้ดิน ส่วนที่เป็นสปอร์ปลิวว่อนนั้น ก็รอลุ้นกันอีกครับว่าจะไปติดที่ต้นไหนอีก เนี่ยเสี่ยงมากครับ นี่คือความนะครับ น่ากลัวที่ผมบอก เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ขึ้นไปชมสวนสวนหนึ่งครับ นะครับที่อยู่บริเวณ เชิงควน นะฮะซึ่งเป็นสวนยาง ที่เปลี่ยนจากป่าแรกๆนะฮะ จากการขึ้นไปหาพันไม้แล้วไปเจอเข้า ไปดูครับ ว่ามีความน่ากลัวขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ สวนแปลงนี้ ผมเดินทางขึ้นมา เพื่อจะหาพันไม้ครับ แล้วบังเกิดเห็นครับ มันมีส่วนที่ ต้นยางมันขาดไปนะครับ เยอะเลยครับ นั่นท่านดู แล้วก็ยังมีต้นยางที่ยืนต้นตายอยู่จำนวนมากครับ ตั้งที่หักโค่นลงมาแล้วบ้างเป็นท่อนบ้าง นะครับ ถ้าจากการประเมินดูอย่าง ผิวเผินแล้วนะครับ ก็น่าจะโดนเชื้อราเล่นงานอย่างแน่นอนครับ เพราะ จากการสังเกตครับ พบว่า มีทั้งเชื้อราที่เป็นเชื้อราน้ำตาล นะเดี๋ยวผมเดินดูบริเวณนี้ท่านดูครับ นี่ตีเป็นวงกว้างเลยครับ นะ ถือว่า โดนเล่นงานมาอยู่ผมว่านะ น่าจะหลายปีแล้วล่ะ เพราะดูประมาณจำนวนแล้วเกือบจะสองไร่ได้อะผมว่านะครับนี่ท่านดู นะฮะ แล้วที่สำคัญครับ ต้นไม้โดยเฉพาะต้นไม้ต้นปอจง นะฮะต้นหนึ่งก็ยังโดนเลยครับ ต้นเนียงนะฮะ ก็ยังโดนครับ โอ้ น่ากลัวมากครับ นี่ท่านดูครับ นี่ นะฮะปีหนึ่งปีหนึ่ง ก็ไปสลายต้นนะผมว่านะครับ เพราะถ้าเราดูแล้วนี่ นี่ครับเจ้าต้นเหตุครับ มาแล้วครับ ท่านดูครับนี่ คือมันจะอ่า รวมตัวกันนะฮะเราได้มองเห็นเป็นอะไรเหมือนเอ็ดนะเหมือนเห็ดนี่แหละเชื้อราก็คือเอ็ดนี่แหละครับ นะฮะพวกนี้มันลุกลามครับ ไปทั้งทางใต้ดิน ธรรมราก แล้วก็ ยังปลิวไปโดยแบบสปอร์อีกครับโอ้ย ถือว่าน่ากลัวครับ ผมเคยเห็นครับ สวนของ คนข้างบ้านคนหนึ่งครับ ต้องปลูกปาล์มเลยครับปลูกปาล์มแซมเอาไว้ครับ เพราะมันตายเยอะมากครับ ติดเป็นสองสามไร่ไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ ส่วนที่เป็นต้นที่กำลังเพิ่งจะตายนะฮะ โน่ ต่างฝั่งโน้นครับ มันจะตีวงกว้างเป็นแนวออกไปนะครับ น่ากลัวจริงๆครับ นะฮะ นี่ท่านดู เป็นไร่สองไร่นะมันมันไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ นี่ครับอีกชนิดหนึ่งของราครับนี่ นะฮะ นี่แหละครับ ตัวต้นเหตุครับ ตัวก่อเหตุเลย มันจะทำให้อ่าปอสปอมันปลิวนะฮะพวกนี้ปอสปอมันปลิวมา ฮะมันก็จะมาเกาะ นะส่วนที่ใต้ดินก็มันก็มาทางใต้ดินด้วยครับ นี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าเป็นสิ่งที่ชาวสวน แม่น่าวิตกนะครับ ก็ต้องหาวิธีกันละครับ นี่ผมพยายาม แตะดูนะครับ นี่แหละครับเชื้อขาเชื้อราขาวครับนะฮะ แล้วก็มีเชื้อราสีน้ำตาลนี่ครับ นะครับพวกนี้ พอมันเริ่มมาเกาะที่โคนยางนะฮะ ต้นยางต้นนี้ยังไม่ตายครับ แต่ก็ ไม่รอดแล้วครับอย่างนี้ครับนี่น้ำยางดูเหมือนจะเหือดแห้งไปแล้ว เพราะนี่ท่านดูนี่นี่หน้าหน้าก่อนนะฮะ เป็นหน้าที่ตัด ไม่มีน้ำยางออกแล้วล่ะครับ นี่ ทีนี้ก็ลุกลามนะฮะต้นมันก็จะ ตายไปเรื่อยนะครับ เสียหายไปเรื่อย นี่ครับดู กินกันแบบตั้งเป็นเลยว่างั้นโอ้โห นะครับซึ่งน่ากลัวมากๆเลยครับ นะฮะ ก็มันก็มีวิธีละครับแต่เราก็ต้องอสังเกต นี่ตันดูตันดูยางแถวนี้ครับ แถว นี่น่าจะเป็นอ่าโซนที่มันกำลังจะลุกลามออกมานะครับ ตันดู บริเวณนี้ เท่าเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ เริ่มไปประมาณ เกือบสิบต้นแล้วครับ นี่ นะฮะถ้าไม่มีการจัดการยังไงนี่ผมว่าเดี๋ยวมันก็จะตีวงกว้างออกมาออกมาอีก นะครับ เป็นไงครับ ที่บริเวณกว้างหกไป โอ้โห ฮะ มันมีอยู่ นะที่พอรู้จักนะครับมันมีอยู่สามชนิดครับ ชนิดที่หนึ่งเรียกว่าลาขาว นะฮะเจ้าพวกนี้จะอยู่ที่รากใต้ดิน นะครับ จะมีสเปอร์สีขาวเกาะอยู่ตามรากยาง นะฮะดังที่ ต้นหนึ่งที่ผมถ่ายมา แล้วก็มีราก ชนิดราน้ำตาลนะฮะ ก็ เมื่อตะกี้ไงนะฮะนั่นคือตัวสเปอร์ตัว ตัวเชื้อมัน พวกนี้ก็จะอยู่ อ่าโผล่ขึ้นมาเหมือนดอกเหมือนเอ็ดอ่ะ อยู่บริเวณ อ่าที่โคนยางนะครับ ก็มีตัวอย่างให้ดูไปแล้วเป็นไงครับ ต้นยางนี่ผุเป็นซีกเลยนะฮะแล้วก็ ล้มไปในที่สุด ลุกลามได้ทั้งทางใต้ดินและสปอร์ที่ปลิวไป นะเจ้าพวกลาน้ำตาลเนี่ย แล้วยังมีลาแดง ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอ นะฮะราแดงยังไม่เจอเพราะมันจะมีตัวตัวเชื้อที่ผุดออกมาเป็นสีแดงๆอ่ะ นะแต่เจออยู่สองชนิดก่อนครับ แปลงยางใครสวนยางใครที่ ต้นยางไม่ใหญ่แล้วเกิดมี การเกิดเหตุแบบเนี้ย นะฮะก็ต้องทำไปก่อนครับ นะแล้วค่อยไปปรึกษาหมอดินนะครับ ใช้ไดโนไม้ละครับ นะฮะ ที่เป็นพื้นที่ ใช้ไดโนไม้ โรยไปก่อนปูนขาว สู้ไปก่อนครับ นะฮะอย่าปล่อยให้ทันลุกลามนะฮะ นี่ท่านดู ขนาดต้น จำปาทองของผม ที่เอามาปลูกทดแทนยังโดนเลยครับ ในช่วงของฤดูกาลก่อนครับ ที่มีการแปรสภาพสวน เมื่อครั้งก่อนครับ ในตอนที่ปรับปรับพื้นที่ รถแทรกเตอร์ได้ กวาดกิ่งไม้ต่างๆมาสุมกองไว้ตรงนี้ที่เรียกว่ากองปลน นะครับ ซึ่งเป็นที่ หมักหมมนะฮะ ผมขุดลงไปชั้นใต้ดินท่านเชื่อไหม มีกลิ่นขึ้นมาเลยนะฮะเป็นกลิ่นกลิ่นเหม็นเปรี้ยว นะชั้นใต้ดินตรงบริเวณนี้ครับ ถ้าหากว่าปลูกพืชยืนต้น ที่ยังรากลึก รากลงไม่ถึงไหนครับ จะเจอเน่าซะก่อน เนื่องจากดินมันเป็นกรดนะครับ ซึ่งมีความมีกลิ่นมีกลิ่นแบบแบบเปรี้ยวเลย นะครับบริเวณตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็ต้องจะใช้ไดโนไมต์ เดี๋ยวใช้ไดโนไมต์โรยโรยก่อนนะครับ อ่ะก็ต้องแก้ปัญหากันไปแล้วครับ อ่ะอย่าให้มันทันลุกลามไปเยอะกว่านี้ ทั้งหมดของผมมีอยู่รู้สึกว่า สามจุดครับจุดนี้ หนักกว่าเพื่อนนะครับ อยู่บริเวณตะเข็บแดนโน้หนึ่ง หนึ่งจุด แล้วก็ที่ริมฝั่งตะวันออกอีกหนึ่งจุดครับ ผมก็ทำเหมือนกันหมดโดยการขุด ขุดแล้วก็ใช้ปูนขาวโรยไปก่อนนะครับ เผานะอย่าลืมเผา เผา ต้นที่มันตายอ่ะขุดแล้วก็เผาไฟเลยครับ ป้องกันสเปอร์ของมันด้วยที่มันเกาะอยู่ที่ต้นที่ตายแล้วอ่ะครับ นี่ครับ มันเป็นเชื้อราครับ ซึ่งอย่านิ่งนอนใจนะครับหากที่ ของสวนไกลที่กำลังเผชิญอยู่มันเริ่มต้นจาก จากต้นสองต้นก่อนครับ จากนั้นมันก็จะลุกลามไปอย่างรวดเร็ว คือถามว่าเร็วไหมมันก็ไม่เร็วหรอกแต่มันไปอย่างแบบ แบบเราเผลอพอเราเผลอมันก็จัดการอยู่ๆก็นั่นแหละครับเหมือนกับที่ผมไปถ่ายให้ท่านดู สักสองไร่ได้ผมว่านะ หนักกลัวนะครับ อ่ะเอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ถือว่าอยู่ใน playlist ของ คลิปอ่านประจำคนทำสวนอีกแล้วครับ นะฮะ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ